เช้าวันนี้เกิดเหตุปะทะอย่างรุนแรงบริเวณชายแดนไทย กัมพูชาโดยหน่วยทหารพรานไทย ได้ปะทะกับกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่าย ในพื้นที่ป่าชายแดนด้านช่องกร่างอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นเขตชายแดนที่มีความอ่อนไหว และเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของกองทัพไทย การปะทะครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมารายงานจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณตี 5ขณะที่ชุดลาดตระเวนของทหารพรานกำลังออกตรวจแนวชายแดนตามภารกิจปกติได้พบกลุ่มชายฉกรรจ์ราว10 คนถือ อาวุธครบมือเคลื่อนไหวอย่างมีพิรุธบริเวณแนวป่ารอยต่อระหว่างสองประเทศ เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณให้หยุดเพื่อตรวจสอบแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวกลับเปิดฉากยิงใส่ก่อนอย่างไม่ลังเลการปะทะเกิดขึ้นทันที โดยไม่มีการเจรจาเสียงปืนดังสนั่นต่อเนื่องนานกว่า 30 นาทีทหารพรานไทยได้ตอบโต้กลับอย่างรุนแรงด้วยอาวุธเบาและปืนกลประจำกายพร้อมประสานขอกำลังเสริมเข้าควบคุมสถานการณ์กลุ่มติดอาวุธพยายามยิงสกัดเพื่อเปิดทางหลบหนีเข้าป่าฝั่งกัมพูชาทำให้สถานการณ์ยืดเยื้อและเต็มไปด้วยความตึงเครียดหลังเสียงปืนสงบเจ้าหน้าที่ได้กระจายยก กำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่โดยรอบพบปลอกกระสุนตกกระจายทั่วบริเวณกว่า 200 ปลอกรวมถึงอาวุธบางส่วนที่ถูกทิ้งไว้มีคราบเลือดและร่องรอยการลากคนบาดเจ็บเข้าไปในป่าฝั่งตรงข้ามคาดว่าฝ่ายตรงข้ามอาจได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตบางส่วนแต่ไม่สามารถข้ามแดนไปตรวจสอบได้เนื่องจากข้อจำกัดทางอธิปไตยเจ้าหน้าที่เชื่อว่ากลุ่มติดอาวุธที่ปะทะครั้งนี้อาจเป็นขบวนการลักลอบขนอาวุธหรือสินค้าผิดกฎหมาย เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวมักถูกใช้เป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดและอาวุธข้ามชาติในช่วงกลางคืนมีรายงานว่ากลุ่มดังกล่าวเคลื่อนไหวมาหลายวัน อันก่อนเกิดเหตุแต่ยังไม่ถูกตรวจพบแหล่งข่าวทางทหารเปิดเผยเพิ่มเติมว่าหน่วยข่าวได้แจ้งเตือนมาก่อนหน้านี้ว่ามีกลุ่มคนต้องสงสัยจากฝั่งกัมพูชาพยายามเข้ามาในเขตไทยโดยมีเป้าหมายไม่แน่ชัดอาจเกี่ยวข้องกับการค้าของผิดกฎหมาย หรือกิจกรรมทางการเมืองบางอย่างในพื้นที่ชายแดนการลาดตระเวนจึงถูกเพิ่มความเข้มงวดในทุกเส้นทางสำคัญหลังเหตุปะทะกองทัพได้ส่งกำลังเสริมเข้าพื้นที่เพิ่มเติมทั้งจากหน่วยทหารราบ และหน่วยข่าวกรองพร้อมนำเฮลิคอปเตอร์ตรวจลาดตระเวนทางอากาศเพื่อค้นหากลุ่มคนร้ายที่หลบหนีนอกจากนี้ยังได้เพิ่มจุดตรวจนเส้นทางที่เชื่อมต่อกับชายแดนเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มติดอาวุธกลับเข้ามาอีกชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนให้ข้อมูลว่าได้ยินเสียงปืนตั้งแต่ช่วงเช้ามืดบางคนคิดว่าเป็นการฝึกซ้อมของทหารแต่เมื่อเสียงปืนดังต่อเนื่องและรุนแรงขึ้นจึงรู้ว่าเป็นเหตุปะทะจริงหลายครอบครัวรีบเก็บข้าวของอพยพไปอยู่กับญาติในหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้เข้าประสานงานกับผู้นำชุมชนเพื่อขอให้ชาวบ้านหลีกเลี่ยงการเข้าไปในเขตป่าชายแดนและเตรียมจุดรวมพลสำรองไว้หากจำเป็นต้องอพยพในวงกว้างเบื้องต้นยังไม่มีรายงานคว.
หามเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ฝ่ายความมั่นคงไทย ยืนยันว่าการปะทะครั้งนี้เกิดขึ้นในเขตแดนของไทยทั้งหมด ไม่มีการละเมิดเข้าไปในดินแดนของประเทศเพื่อนบ้าน และได้เตรียมประสานทางการทูตเพื่อแจ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแก่ทางการกัมพูชาเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดและป้องกันการขยายตัวของปัญหาระหว่างประเทศผู้บัญชาการทหารบกได้ออกคำสั่งด่วนให้หน่วยที่เกี่ยวข้องเพิ่มความเข้มงวดในทุกพื้นที่ชายแดน พร้อมย้ำว่า หากมีการบุกรุก หรือใช้อาวุธในเขตไทย จะต้องตอบโต้โดยเด็ดขาดตามสิทธิในการป้องกันประเทศแต่ยังคงเน้นยึดหลักความระมัดระวังเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายหน่วยข่าวกรองกำลังสืบสวนต่อเนื่องว่ากลุ่มติดอาวุธที่เข้ามาอาจเชื่อมโยงกับขบวนการค้าอาวุธในภูมิภาคหรือได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มที่มีอิทธิพลในประเทศเพื่อนบ้าน โดยอาวุธบางชนิดที่พบในพื้นที่มีหมายเลขตรงกับของกลางที่เคยตรวจยึดได้ในเหตุการณ์ก่อนหน้า ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภายในค่ายทหารพรานในพื้นที่มีการเพิ่มกำลังพลและตั้งฐานตรวจเพิ่มเติม เพื่อคุมเข้มตลอด 24 ชั่วโมงขณะเดียวกันหน่วยสื่อสารภาคสนามยังรายงานว่ามีการเคลื่อนไหวของบุคคลต้องสงสัยในระยะไม่เกิน 2 กิโลเมตร จากจุดปะทะทำให้เจ้าหน้าที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ในช่วงค่ำคืนนี้บรรยากาศทั่วไปในพื้นที่ยังคงตึงเครียด แม้สถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายไทย แต่ความหวาดวิตกยังคงมีในหมู่ชาวบ้านขณะนี้ เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจได้ร่วมกันออกตรวจพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจและรักษาความสงบเรียบร้อยหน่วยงานความมั่นคง จะจัดประชุมด่วนในคืนนี้เพื่อติดตามสถานการณ์และวางแผนรับมือหากพบว่ามีการขยายตัวของกลุ่มติดอาวุธ หรือความพยายามลอบข้ามแดนเพิ่มเติม ในช่วงต่อไปขณะที่รัฐบาลเตรียมออกแถลงการอย่างเป็นทางการเพื่อยืนยันอธิปไตยของไทย และแสดงจุดยืนในการป้องกันประเทศอย่างเข้มแข็งแม้เหตุการณ์จะสงบลงชั่วคราว แต่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ย้ำว่าการเฝ้าระวังใจยังดำเนินต่อเนื่อง ในทุกเส้นทาง โดยเฉพาะแนวป่ารอยต่อซึ่งมักถูกใช้เป็นช่องทางลักลอบเคลื่อนไหวของกลุ่มติดอาวุธในอดีตความพร้อมของกองกำลังไทยยังคงเต็มระดับเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุซ้ำรอยเกิดขึ้นอีกในอนาคต